ภาพที่เห็นนี้คืออาสน์อาสน์สงฆ์หรืออาสนสงฆ์ ของวัดประยงค์กิตติวนาราม ทั้งบนนี้ทำมาจาก หินอ่อน หรือแก้วผลึกของมาจากประเทศอิหร่านแปลกมาก ด้านใต้ฝัง เป็น หลอดไฟเอาไว้ เวลามีงานพุทธาภิเษกหรือเปิดไฟเนี่ยจะเป็นแสงเรือสวยมากนะ คิดได้ยังไงไม่รู้สุดยอดเลยเนี่ยต้องมาดูเห็นกับตาดูห่างๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วน่าอัศจรรย์มาก เนี่ยอาสน์สงฆ์เป็น หินอ่อนเขาบอกว่าเป็นหินอ่อนจริงๆมันน่าจะเป็นแก้วผลึกที่มาจากถ้ำ อายุก็คงหลายล้านปีสวยมาก มีแสงมีไฟฝังอยู่ด้านใน เปิดไฟข้างในปุ๊บมันจะแสงสว่างเรือปิดประตูหน้าต่างเนี่ยสวยงามมากวัดประยงค์กิตติวนาราม อยู่หนองจอก วัดนี้ต่อไปนี่จะมีความสำคัญมาก เป็นน่าอัศจรรย์เพราะพระประธานเป็นพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธศรีอริยเมตไตร พระพุทธปาฏิหาริย์ศรีอริยเมตไตร หนึ่งเดียวในประเทศไทย เริ่มสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หกปีแล้ว โบสถ์นี่เสร็จแล้ว เป็นยุคกึ่งพุทธกาลแล้วต่อไปเนี่ยพระศรีอริยเมตไตรและบริวารท่านก็จะลงมาเกิด เจ้าจะลงมาช่วยมนุษย์ต่อไม่งั้นอยู่ไม่ถึงศาสนาพุทธอยู่ไม่ถึงแน่